มามี
จ๋า
วันนี้เขามีวัตถุดิบมีปลาหมอกับอาวุนปลา
องุ่นป่าคืออะไรป้าไม่รู้จัก
อ้าว อีนางเพ็ญอาวุนอาวุนปลากายนู่นเลยส้มขอคันเลยนางเพ็ญ
ว่า อ๋อโอเคได้ค่ะไซมันคันค่ะ
ไป แกง
<laughs> มาเลยค่ะทุกคน
แกงส้มปลาหมอกับ
ไซมันคันค่ะ
ส้มส้มขอคันไป let's go yo ไป
มาค่ะมาค่ะ
ไปครับทุกคนไปเล่วิธีการทำครับน้องนางเพ็ญเดินไปแล้วครับผมไป นี่ครับวัตถุดิบของเส้าตายกับเส้าตายว่าใส่มันคันที่ผมบอกว่าอาหุ่นปลากับนี่
นี่คือองุ่นป่าค่ะ
แต่แต่จริงแล้วคือส้มเข้าคันครับผม
ใช่ค่ะ
ดูปลาหม้อกับตัวตัว อ่าน่ากินแล้วกับพี่น้องเออแกงส้มเข้าคันกับปลาหม้อกับทุกคน
มาค่ะแกงส้มปลาหม้อกับไซมันคันค่ะ
เริ่มทำกันเลยครับ <laughs> ใส่มันคันเริ่มทำกันเลยครับไป ขั้นตอนนี้สาวไต ก็มา เด็ดส้มข้อกันหรือว่าปลิดส้มข้อกันครับให้มันออกจากวันจากพวงมาครับมาดูกับทุกคน ตอนนี้สาวตายแล้วหม้อแกงใส่น้ำตั้งแก๊สแล้วนะครับตอนนี้สาวตายใส่ส้มขามเปียก แล้วก็ใส่เครื่องแกงครับ ตามโดยเคยครับ แล้วก็คนให้เครื่องแกงกับเคยส้มขามเปียกส้มขามเปียกเข้ากันได้ดีครับ เราก็มาเอาส้มข้อคันที่เราปลิดไว้มาใส่ในเครื่องแกงได้เลยครับ แล้วก็รอให้มันเดือดครับผม ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ใส่ส้มนาวครับ เป็นแกงสามส้มนะครับ มีส้มนาวส้มข้อคันแล้วก็ส้มขามเปียกครับ นี่ก็มาใส่ เหยื่อปลาหม้อครับดูนะครับน่ากินมากครับผม เดือดแล้วครับทุกคนมาดูครับ น่ากินมากครับทุกคนมาเลยมาเลยเนื้อปลาเลยครับ เนื้อแน่นๆแน่นๆเลยครับทุกคน
กินแล้วคัน
ขั้นตอนนี้ก็ให้สาวตายลองชิมดูครับร่อยไม่ร่อยครับมาดูครับทุกคนว่าสาวตายว่าหรือครับสาวตายชิมครับผม แต่เดี๋ยวน่ากินครับทุกคน มาเลยสาวตายชิมมันครับ
มาค่ะ
พ่อมาสาวตาย
หอมมากค่ะ
อืมทุกคน ครับอืมน่ากินนะครับ เลยครับทุกคนเลยจ้ะเนื้อไส้กิ้งเนื้อข้าวลุยน่ากินมากครับทุกคนชาวไทยชิมเลยครับร้อยไหม ร้อยไหมครับข้าวติดข้างปากนะครับ
ร้อยค่ะ
อืมมาดูครับทุกคนเลยจ้ะ ชาตินู้นอย่างได้ยินเสียงปุ๋งกลักกลักกลักเลยนะครับทุกคน ไปไปกินนะครับใครอยากกินลองทำตามชาวไทยดูนะครับ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย